ครับน้อง quiz สวัสดีครับน้องกันนะฮะคลิปนี้จับจำนวนข้อที่ต้องเล่นก่อนนะฮะ
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดก็กลางๆก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่มาจับหมดเลยฮะ
เจ็ด คำขึ้นต้นว่ากะว่าตะ
ตะนะฮะ
สิบแปดหมวดที่สิบแปด
สิบแปดนะโอเคสิบแปดอุ้ย <laughs> ใจเย็นนะคะไม่ยากไม่ยากไม่ยากนะครับเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับซึ่งทุกภาพจะมีคำขึ้นต้นว่าตะหมดเลยตะอะไรตะอะไรขอแค่
โทษขอโทษขอโทษ
เจ็ดแต้มนะฮะเจ็ดข้อให้ถูก หนึ่งนาทีพร้อมแล้วไปแล้วฮะ
ตะกร้า
ตะกร้าถูกครับหนึ่งแล้ว
ตะขบ
ตะขบถูกครับสองแล้ว
ตะกร้อ
ตะกร้อสามแล้วขอเจ็ดข้อเท่านั้นนะ
ตะเข้
ตะเคไม่ใช่ลูก อันเนี้ยฮะลูก
ตะโผน
ตะโผดอ่ะให้ฮะถูกค่ะ
ตะโขน ตะโขน
โอเค
ตะหลิว
ตะหลิวถูกครับห้าแล้วห้าแล้ว
ตะบองเพชร
ตะบองเพชรถูกครับหกแล้วคะแนนเดียว
ตะกรุด
ตะกรุดโอเครอดแล้วต่อเลยฮะ
ตะเข็บ
ตะเข็บถูกครับ
ตะบะ
ตะบะไม่ใช่
ตะกะตะกะ
อันเนี้ย
ตะหึ
ข้ามได้นะ
ข้ามข้าม
ข้ามนะโอเค อันเนี้ย
ข้าม
ข้ามนะโอเคยากยากอันเนี้ย วี ข้ามได้นะ
ข้าม
ข้ามนะโอเค ยากยากต่อเลยฮะ
ข้าม
ดีถ้าตอบถูกแล้วเริ่มยากแล้วอันเนี้ย
ตะปู
ตะปูถูกครับเออเก้าแล้ว อันเนี้ยตะอะไร
ข้าม
ข้ามนะ
ข้าม
หมดเวลาพอดีครับผมได้ไปเก้าคะแนนรอดค่ะ